ได้มีการมอบทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษายากจนและด้อยโอกาสนะคะเพื่อส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปค่ะ ไปดูที่ลานวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานมอบทุนการศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองของนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และส่งเสริมให้นักศึกษาได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นค่ะ
โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีนักเรียนนักศึกษาได้รับการคัดเลือก สามร้อยหกสิบเอ็ด คน แบ่งเป็น สี่ ระดับชั้นครับ ได้แก่ระดับอนุบาลถึงประถม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หกสิบห้า คน และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงถึงปริญญาตรี ยี่สิบเก้า คนครับ โดยในปีนี้นะครับ ได้จัดทีมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ละเขตพื้นที่และเจ้าหน้าที่ของกองการศึกษาอบจ.แพร่ออกไปมอบเงินในแต่ละพื้นที่ในแต่ละอำเภอนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนที่อยู่ห่างไกลด้วยครับ นะฮะเป็นกิจกรรม